ได้ยินข่าวว่าท่านทักษิณ <laughs> เลี้ยงพิซซ่าฮัท ผู้คุมเรือนจำและกะผู้ต้องโทษในเรือนจำ <laughs> ดีบ่ เห็นบ่ คนดีไปอยู่ไสก็เขาก็ทำดี เห็นบ่ครับ นักโทษนานๆ ได้กินอาหารแบบนี้มันก็บ่ผิดนะครับ การเข้าไปเลี้ยงนักโทษในเรือนจำนี่บ่ผิด เหมือนกับเฮาไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เอาขนมเอาอาหารไปแจกนำสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ในสถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ผู้พิการน่ะ ก็แบบเดียวกันครับ มันบ่ผิดหรอก ถ้าขออนุญาตผู้บัญชาการเรือนจำนะ ผู้บัญชาการเรือนจำเพิ่นอนุมัติก็บ่ผิดครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ มันจะเข้าไปบ่ได้ ถ้าบ่ได้รับการอนุญาตนะครับ ผู้บัญชาการเรือนจำนี่ เพิ่นจะมีอำนาจอนุญาต อนุมัติ ในสิ่งที่เห็นว่าเหมาะสมหรือว่าเหมาะสมนะครับ มันก็เหมือนการเอาพระเข้าไปปาฐกถาสอนธรรมในเรือนจำเป็นครั้งคราว ทำได้นะครับ เอาครูสอนภาษา เอาอาชีพหัตถกรรม ไปฝึกให้นักโทษจั่งซี้ ไปฝึกให้ผู้ต้องทัณฑ์จั่งซี้นะครับ ก็บ่ผิดนะครับ บ่ผิด ไปฝึกอาชีพให้นะครับ มันเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เขานะครับ สร้างจิตสำนึกให้เขานะครับ ในการเอาพระเข้าไปเทศน์ เอาอาหารดีๆ ไปให้กินบ้างในบางครั้งบางคราว ไปฝึกอาชีพให้ผู้ต้องโทษนี่ครับ มันเป็นการดีนะครับ บ่แม่นว่าบ่ดีนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าทางผู้บัญชาการเรือนจำหรือไผเพิ่นออกมายืนยันแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่ผิดนะครับ บ่ผิดนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในหั้น เพราะว่าเพิ่นคิดดีทำดีอยู่แล้วนะครับ ท่านทักษิณนะครับ ยิ่งเพิ่นเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ แปลว่าเพิ่นนี่ ต้องการให้ตัวเองนี่พ้นจากมลทินต่างๆนะครับ เพื่อเข้าไปล้างมลทินให้ตัวเองนะครับ แน่นอนคนเฮามันก็ต้องมีวิบากกรรมบ้าง ในการดำเนินชีวิตทุกคนมีวิบากกรรมของตัวเองหมดนะครับ อย่างเพิ่นนี่ก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนถึง 17 ปี แล้วก็มาอยู่ในเรือนจำอีกปีหนึ่งนะครับ มันก็สมควรจะจบสิ้นนะครับ ในสิ่งที่คนคิดว่าเพิ่นต้องรับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่างที่คนเห็นด้วยว่าเพิ่นผิดนู่นนี่นั่นแหละ ผิดบ่ผิดแหละ เพิ่นก็ยอมเข้าไป เพื่อให้มันถูกใจคน ให้คนได้ฉุกคิดว่าถูกหรือผิด เพิ่นถูกหรือเพิ่นผิด เพิ่นได้ไปอยู่ในหั้น มันเป็นการสมควรหรือยังนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ให้ความเห็นใจนะครับ ให้ความปรารถนาดี ให้ความเห็นอกเห็นใจนะครับ บ่มีไผได้ซ้ำเติม บ่มีไผได้เว้าอิหยังที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่ดี เพิ่นก็ไปตามสถานการณ์ของการเมืองที่มันบีบบังคับ ให้เพิ่นต้องได้เข้าไปอยู่ในหั้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทางคุณหญิงพจมาน นายกแพทองธารนะครับ ก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์อิหยังที่แบบว่าถืกกลั่นแกล้งถืกอิหยังนะครับ พอถูกกลั่นแกล้งอิหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่า ทุกคนเงียบนะครับ ทุกคนเงียบหมดเลย บ่ได้ว่าศาลกลั่นแกล้ง บ่ได้ว่าอิหยังนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสปิริตของครอบครัวเพิ่นนะครับ ที่ได้แสดงออกนะครับ บ่ตอบโต้ บ่ตัดพ้อต่อว่าสังคมอิหยังเลย เพิ่นยอมรับเข้าไปอยู่ในหั้นนะครับ ก็คิดว่าพวกฝ่ายตรงข้าม มันจะจบ มันก็บ่จบเด้ครับ มันยังว่าสิหาคดีไปให้เพิ่นอีกอยู่นะครับ อันนี้ก็จิตใจมันเฮ็ดด้วยอิหยังก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> พวกนี้นะครับ ยังสิหาคดีไปให้ลาวอีกอยู่นะครับ มันสิจองเวรจองกรรมอิหยังกับลาวคักแท้นะครับ พวกนี้บ่เข้าใจมันคือกันนะครับ นี่ก็เป็นเสียงหนึ่งนะครับ จากผมนะครับ ที่มาสะท้อนถึงความเห็นอกเห็นใจ ถึงอดีตท่านนายกนะครับ ทักษิณ ชินวัตรนะครับ แต่ก่อนนี่เพิ่นมียศเป็นพันตำรวจโทนะครับ ด็อกเตอร์นะครับ ทักษิณ ชินวัตรนะครับ แต่ว่าก็มี เหตุการณ์นะครับ ก็เลยเป็นด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรนะครับเพิ่นก็บ่ได้ใส่ยศแล้วเนาะคู่มื้อนะครับเนาะแต่ว่าความสามารถของเพิ่นมันการันตีอยู่แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นนายหรือเป็นยศอีหยังนะครับเพิ่นก็ความสามารถเพิ่นก็การันตีอยู่แล้วนะครับท่านนายกทักษิณนะครับ ตอนนี้กลับไปอยู่ในเรือนจำได้หลายมื้อแล้วรู้สึกว่าสุขภาพเพิ่นก็อายุ76นะครับรู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าอิดโรยนะครับก็ขอแสดงความห่วงใยนะครับ ไปถึงท่านนายกทักษิณนะครับ ที่เป็นขวัญใจปวงชนชาวไทยมาโดนนะครับ ก็อยากให้เพิ่นได้พ้นโทษออกมาไวๆให้มีนะครับวันลดโทษหลายๆให้เพิ่นได้ออกมานะครับใช้ชีวิตปกตินะครับ มาเป็นคลังสมองให้กับการเมืองไทยให้กับการพัฒนาประเทศไทยต่อไปนะครับก็ขออวยพรให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายและโรคร้ายทั้งปวงขอให้เพิ่นได้กลับมาใช้ชีวิตปกติครับ